ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่เจอกันอีกแล้ว สำหรับ อี พี นี้นี่เดี๋ยวผมจะมาลองเล่นเจ้า Skyros ติดตั้งปืนลำโพงนะครับ ก็อยู่ที่เวลแปดกับเวลเก้า ปืนลำโพงจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ เพราะเป็นปืนยิงระยะใกล้นะครับ ผมไม่ค่อยถนัดเล่นต่อสู้ระยะใกล้เท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็จะใช้อยู่ในสกอร์เปียน ส่วนไททันนี่ผมก็หันมาอัพเจ้าตัวนี้นะครับ ก็ได้มาสักระยะหนึ่งแล้วล่ะ ไม่ค่อยได้หยิบมาเล่น ส่วนใหญ่จะเล่นเจ้ากระทิงมากกว่า ก็เลยลองหยิบมาเล่นดูบ้างครับ เปลี่ยนตัวเล่นบ้างแก้เบื่อ เดี๋ยวเข้ามาเจอกันในเกมนะครับ มาครับ เข้ามา เข้ามาในเกม ก็หยิบ Skyros กับโดนยึดขาเยอะโดนล็อกขา Skyros นี่ก็จะเป็นเน้น เน้นยึดเสาใช่ไหมครับ เอาละ เอาวิ่งชนกันอีก ให้เพื่อนไปก่อน เดี๋ยวเน้นยึดเสาไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็เป็นเน้นตีระยะใกล้ไป อืม ตอนนี้เขาวิ่งเข้ามาเร็วกว่า ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ เพื่อนเข้าไปยึดเสากลางแล้วนะครับ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมดูลู่ทางก่อนครับ อ๋อ ซุ่มยิง ซุ่มยิง แตกว่าเอา โอเค ได้แล้วหนึ่งเสา เดี๋ยวไปดูเสากลางกันครับ เอาละ เพื่อนคิวไปแล้ว อุ้ย โดนล็อก โดนล็อกขา อีนี่แต่เขาไม่บุกเข้ามานี่ ยึดเสายาวนะครับเนี่ย เดี๋ยวรอ รอดูเขาเข้ามาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวซุ่มยิง ค่อยซุ่มยิงระยะสองเมตร ระยะสองร้อยไม่ใช่สองเมตร จะไปช่วยเพื่อนกันครับ อ้าว แตกไปแล้ว เดี๋ยวผมไปดูเสานู้นก่อนดีกว่า สองร้อย เพื่อนเขาไม่ช่วยทันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมถอยก่อน ไม่ถึงไม่ถึง ยิงไม่ถึงครับ ดูระยะปืน ตอนนี้เพื่อนมุมเสานี้หายไปแล้ว ฝั่งนู้นไม่บุกมางี้ก็ยึดเสายาวสิครับ เดี๋ยวไททันมานี่อาจจะเจ็บได้ ยิงไม่ถึงอยู่ดีครับ อยู่สองร้อยกว่า ก็ชนะไปครับฝั่งนู้นไม่บุก เดี๋ยวลองดูอีกสักหนึ่งเกมนะครับสำหรับ Skyros ปืนลำโพง มาครับเข้ามาเกมที่สองเดี๋ยวผมเอาปืนล็อกขาไปเลย ไม่ใช่สิโดนครับโดนล็อกขา พร้อมกับปืนลำโพงไปครับ Skyros นี่ผมรู้สึกว่าเล่นแล้วจะแพ้ปืนตาบอดนะครับ ปืนตาบอดของไททันนี่ อัพมาเต็มนี่แป๊บเดียวก็แตกแล้วครับ แต่ถ้าเกิดปืนธรรมดานี่ damage ก็ยังลดได้ดีอยู่ เพราะว่าถ้าเขา กลายเป็นเจ้าหินกิ้งนี่ จะลด damage ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ เขาโดดไปไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวขึ้นมาซุ่มยิง ซุ่มยิงด้านบนดีไหมครับ เดี๋ยวดูว่าจะมีโอกาสเอาเสานี้นี้ได้หรือเปล่า อื้อหือปืนแรงเหมือนกันนะ โหโดนลุมแล้วโดนลุมแล้วเพื่อน มาช่วยหน่อยเร็ว โดนล็อกขาแล้ว เจอยันแม่อีก แตกแล้ว <laughs> เจอลุมแบบนี้ก็ไม่รอดนะครับ โดนยึดเสาบ้านไปอีก เพื่อนไปไหนกัน เอาเกาะอยู่เป็นกระจุก ยานแม่ลงไปครับ บึ้มมีเจ็บมีเจ็บ หืมโดนแล้วโดนยันแม่ลง เดี๋ยวแอบก่อน โอ้ยโดนหลายๆคนนี่ก็ไม่รอดเหมือนกันนะ นี่ถ้าเพื่อนไม่เข้าเอาเสาก็ น่าจะไม่รอดนะครับเกมนี้ ไททันตัวใหม่ตัวนี้ผมก็ยังไม่ค่อยคุ้นมือเท่าไหร่นะครับ ก็เพิ่งจะ หยิบมาเล่นได้ไม่กี่แมตช์ ก็ เปลี่ยนดูบ้างครับ เดินมาเข้าด้านข้าง ฟอร์จูน โอ้โดนล็อกขา นี่เพื่อนจะไม่เข้าบ้างเลยเหรอ โอ้โหไม่รอดฮะ ระหว่างที่เขาหันมายิงทางนี้เพื่อนทำไมไม่เข้าทางนู้นบ้าง เพื่อนหนีหมดเลยกระจายไปหมดแล้ว อ่า เข้าทางอื่นดูบ้าง ยานแม่ลงอีกแล้ว ตอนนี้ก็ เสียเปรียบอย่างแรง เข้ายึดเสาไม่ได้นะครับตอนนี้ ตอนนี้มีไทฟอนจ้องจะล็อกขาอยู่ตอนนี้ นั่นไง โอ้ย เจอ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว โอ้โห นานมาก กว่าจะหลุดจากล็อกขาได้ จะเอาเสาได้นี่ผมต้องรอเอฟเฟกต์รอ skill มาถึงสอง skill นะ ไม่งั้นไม่สามารถไปต่อได้ ได้เสาเปล่าได้เสาเปล่าได้เสาก่อนแตก แตกแล้ว แตกแล้ว หมดตัวแล้วครับตอนนี้ ตัวสุดท้ายไม่รอด ตอนนี้เพื่อนๆก็เหลือกันอยู่ห้าแล้ว เอาเลือดไป อ่า แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ตอนนี้กำลัง กำลังจะแพ้แล้ว เกมนี้บุกยึดเสา บุกไม่ขึ้นเลยครับ เขาคุมเสาได้ดีกว่า ก็สำหรับ Skyros ก็เป็นหุ่นที่ ถึกอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ผมก็ยังอัพได้ไม่สุด ขยับขึ้นมา Master อีกแล้ว ไม่อยากขึ้นเลย Master ขึ้นมาทีไรนี่เจองานยากทุกเกมครับ โอเคครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวมาเล่นให้เพื่อนๆดูกันใหม่ เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ